ที่อยากจะออกมาไลฟ์แต่ไม่กล้านะคะข้อที่หนึ่งให้เราคิดซะว่าเรามาหาเพื่อนใหม่เราจะได้สบายใจเนาะข้อที่สองให้เราไปหาค้นหาต้นแบบนะคะเพื่อนๆค่ะอย่างอาจารย์ชวานมาสายความงามใช่ไหมคะมาสายการนวดหน้าการทำสปาความงามและสุขภาพอาจารย์ชวานก็จะไปเสพไปก๊อปปี้ไปเรียนรู้ตามเขานะคะว่าสายความงามนี่เขาทำคลิปวิดีโอในสายไหนเขาทำแบบไหนเขาต้องไลฟ์สดยังไงอาจารย์ชวานก็ไปหาแบบนั้นนะคะข้อที่สามนะคะข้อที่สาม สำคัญมากๆเลยครั้งแรกเราต้องตัดสินใจตัดสินใจที่จะสำเร็จในออนไลน์นะคะให้เราคิดว่าเราต้องตัดสินใจสักทีสำเร็จในออนไลน์เนี่ย คนอาจารย์ชวานทำครั้งแรกนะมันทำกล้าๆกลัวๆกล้าๆกลัวๆมันไม่ไปถึงไหนสักทีเพราะฉะนั้นอาจารย์ได้ไปเรียนรู้มาแล้วเขาบอกว่าให้ตัดสินใจเลยตัดสินใจที่จะสำเร็จกับโลกออนไลน์ให้ได้ เหมือนวันนี้อาจารย์ชวานไม่ไป ขายสินค้านะคะปกตินี้ก็คือจะมีสินค้าขายแล้วก็ไป ที่ร้านไปดูแลร้านต่างๆนะคะไปนั่งดูแลพนักงานเฝ้าพนักงานบ้างแต่วันนี้ตัดสินใจที่จะมาไลฟ์สดอยากจะสำเร็จในโลกออนไลน์เห็นไหมคะอาจารย์ชวานตัดสินใจทันทีเลยเราจะต้องมาไลฟ์สดนะมาแบ่งปันนะมาทำคลิปวิดีโอนะ ข้อที่สามสำคัญที่สุดเลยตัดสินใจเหยียบไปเลยเหมือนรถแต่เหยียบคันเร่งให้มันสุดๆไปเลยถ้าเราไม่ตัดสินใจเราก็จะชนลงข้างทางใช่ไหมคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นให้เราตัดสินใจที่จะสำเร็จกับโลกออนไลน์ไปเลย อาจารย์ชวานวางงานทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเองนะคะวางให้เป็นระบบร้านอย่างเงี้ยสปาของอาจารย์ชวานอาจารย์ชวานก็ไม่เข้าไปแล้วให้ลูกสาวดูแลแทนอาจารย์ก็เลยมาคิดค้นเรียนรู้เกี่ยวกับออนไลน์แล้วก็ตัดสินใจปีนี้ฉันจะสร้างเงินล้านจากออนไลน์ให้ได้ นี่ค่ะข้อที่สามใครกล้าๆกลัวๆอยู่นะคะให้เราใส่ความรู้ ตัดสินใจไปเลยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วงานออนไลน์มันง่ายมากแต่งตัวสวยๆแล้วก็มานั่งไลฟ์มาพูดจากับพวกเราเนี่ย ทำแบบเนี้ยมันโอ้โหมีความสุขมากเลยมีห้องแอร์นั่งอย่างเงี้ยนะคะเราทำแบบนี้เลยเพื่อนๆนะคะให้เราตัดสินใจข้อที่สามอาจารย์ชวานเป็นคนที่กล้าตัดสินใจกล้าแลกถ้างั้นเราไม่สำเร็จนะคะเพื่อนๆอยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆคนใหม่ที่เข้ามานะคะให้เราแลกไปเลยมันไม่มีอะไรจะเสียให้เราคิดแบบนั้นนะอ่าข้อที่สี่ถัดมานะคะให้เราเลือกวางแผนสำเร็จล่วงหน้าวางแผนทำตั้งแต่วันนี้เลย อ่าให้เราวางแผนการสำเร็จเราสมมุติว่าเรามาสายสอนใช่ไหมคะเราก็ไปเรียนรู้เลยการสายสอนถ่ายทอดวิชาความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ย ให้เราวางแผนเลยเราเรียนรู้และวันนี้เราจะอัดคลิป เขาจะต้องอัดคลิปการสร้างตัวตนใช่ไหมคะอาจารย์ชวานก็วางแผนเลยอัดคลิปวันหนึ่งนะคะห้าคลิปสิบคลิปเลยแล้วก็ลงลงไปค่ะลงไปลงไปให้มันเยอะๆที่สุดนะคะทำตามเขานะคะเขาบอกว่าให้สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ก่อนมาให้ความรู้ก่อนออกมาให้ความรู้กับเพื่อนๆก่อน แล้วเราค่อยสรุปว่าเราทำธุรกิจอะไรแล้วเราจะนำเสนอขายอะไร เราก็มาให้ความรู้ในสิ่งที่เรารู้นั่นแหละอ่าข้อที่สี่นะคะ อาจารย์วันนี้อยากจะมาให้กำลังใจกับเพื่อนใหม่ที่เข้าเข้าออกออกกับออนไลน์ให้เราตัดสินใจค่ะเพื่อนๆ ตัดสินใจที่จะสำเร็จนี่คือข้อสำคัญมากๆเลยที่คนทำแล้วเข้าเข้าออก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 เข้าเข้าเพราะอาจารย์ชวานเคยเป็นเคยรู้เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ได้ไปเรียนนะคะกับกูรูที่เขาเก่งๆเขาบอกว่าคนที่จะ กล้าลองผิดลองถูกคือไม่กล้าตัดสินใจนั่นเองที่จะสำเร็จเพราะฉะนั้นวันนี้เรากล้าตัดสินใจที่จะสำเร็จให้ได้นะคะอ่าแล้วก็เตรียมวางแผนเลยในเมื่อตัดสินใจที่จะสำเร็จแล้วเตรียมวางแผนเลยเราจะไลฟ์สดวันนี้เราจะไลฟ์หัวข้ออะไรออกมาอัดคลิปสั้นก่อนก็ได้นะคะถ้าใครอายถ้าใครเขินก็ออกมาทำคลิปสั้นก่อนความรู้อะไรก็ได้ที่แบ่งปันหนึ่งนาทีสองนาทีอ่ะเราเข้ามาอัดคลิปสั้นก่อนนะคะเทคนิคไม่ยากเลยอัดคลิปสั้นอัดวิดีโอสั้นๆลง TikTok ลงออนไลน์ลง Facebook ต่างๆมีหลายช่องทางให้เราเลือกนะคะและข้อต่อมาอาจารย์จะแถมนะคะข้อที่ห้า ก่อนที่เราคนเรามันจะมีความกลัวกลัวกลัวกล้ากล้าใช่ไหมคะคำว่ากลัวกลัวกล้ากล้าอาจารย์จะให้เทคนิคนะคะจะขจัดได้เลยคือวิธี หาองค์ความรู้ ความกล้ากล้ากลัวกลัวเขาจะกลัวอะไรรู้ไหมคะกลัวคนที่มีความรู้นั่นเองความรู้อย่างเช่นอ่าเราจะออกไลฟ์สดใช่ไหมคะเพื่อนๆให้เราเรียนรู้เลยเทคนิคการแต่งหน้าบุคลิกภาพเราถึงจะกล้าใช่ไหมคะเราต้องรู้จักแต่งหน้าเมคอัพบ้างทำตัวให้ดูดีนี่คือเคล็ดลับของคนที่ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์อาจารย์ชวานเอาแอบมาบอกกับพวกเรานะคะแอบเอาความรู้มาบอกพวกเรา ก่อนที่เราจะลงเรียนเกี่ยวกับออนไลน์เราต้องศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับบุคลิกภาพก่อน แต่งหน้าให้ดูดีเราต้องเรียนรู้ก่อนนะคะเพื่อนๆเนี่ยมันยากหน่อยแต่เราพยายามทำให้ได้คนอื่นทำสำเร็จเราต้องทำสำเร็จสิเราต้องทำให้ได้นะคะเพื่อนๆอ่าอาจารย์ชวานก็เปิดสอนนะถ้าใครสนใจอยากจะมาเรียนบุคลิกภาพแต่งหน้าทาปากทุกอย่างอาจารย์มีสอนในคลาสเรียนนะคะบุคลิกภาพการจะไลฟ์สดเราจะต้องแต่งหน้าทำผมให้มันดูดีอาจารย์มีคลาสสอนนะคะเพื่อนๆมีคลาสสอนอยู่ที่ออฟฟิศอาจารย์สอนบุคลิกภาพโดยตรงสอนนวดหน้าปรับรูปหน้าเสริมโงเห้งนะคะแล้วก็พาเราไลฟ์สดออนไลน์พาเราขายสินค้าตัวไหนก็ได้ที่เรามีอยู่นะคะที่เราคิดไว้ในใจเราจะขายตัวไหนบ้างอย่างเงี้ยนะคะก็เอามาอาจารย์ก็จะสอนแล้วก็พาทำออนไลน์ไลฟ์สดทำยังไงขายยังไงขายแบบไหนนะคะเนี่ยอย่างอาจารย์ก็มีขายผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะก็จะมาสอนอยู่ในไลฟ์ฝึกเริ่มต้นตั้งแต่ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเราจะกล้าไลฟ์เราจะทำยังไงดีวิธีตั้งกล้องแบบไหนระดับไหนมันถึงจะพอดีกับการพูดการไลฟ์เห็นไหมคะเราต้องเรียนรู้ค่ะความกลัว ใช่ไหมคะความกลัวความกล้ามันจะกลัวองค์ความรู้คนที่มีความรู้พอรู้แล้วลงมือทำซ้ำซ้ำซ้ำสม่ำเสมอนั่นแหละเราจะเอาชนะมันค่ะ วิธีขจัดความกลัวในการออกไลฟ์นะคะเรียนรู้ให้ชัดเจนหาพี่เลี้ยงให้ชัดเจนเขาจับมือเราทำแล้วก็เรียนรู้ค่ะอาจารย์เปิดคอร์สสอนนะคะใครอยากจะเรียนรู้การทำไลฟ์สด แต่งเสื้อผ้าหน้าผมบุคลิกภาพวันแรกวันเดียวอาจารย์พาสอนจับมือทำอาจารย์เปิดคอร์สนะคะปกติราคา เก้าพัน แต่วันนี้ให้พวกเราสบายสบายในราคา สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น นะคะอาจารย์จะสอนทั้งวันแล้วก็ปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพของพวกเรานะคะ แล้วก็ออกตั้งกล้องไลฟ์สดเนี่ยเอาความมั่นใจดึงความมั่นใจตั้งแต่ ครั้งแรกนะคะในการทำเขาเรียกว่าติดกระดุมเม็ดแรกถูกต่อไปมันเราก็จะไม่เบื่อใช่ไหมคะอาจารย์จะเปิดคอร์สสอนนะคะในราคา สองพันห้าร้อย บาทนะคะเรียนหนึ่งวันรับรองว่าคุณกล้าออกมาไลฟ์สดแน่นอนเพราะอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญเกี่ยวกับด้านการสอนบุคลิกภาพมา สิบห้า ปีหน่วยงานราชการต่างๆเอกชนอาจารย์ก็เข้าไปสอนนะคะแล้วก็สอนการนวดหน้าแต่งหน้ายังไงให้ดูดีให้ดูแพงอาจารย์จับคุณสอนแต่งหน้านะคะสวยออกไปเลยอาจารย์รับแค่สิบท่านเท่านั้นนะคะอาจารย์รับรอบละสิบท่านเท่านั้นเพียง สองพันห้าร้อย บาทไม่แพงเลยซื้อบุคลิกเริ่มต้นตั้งแต่ครั้งแรกเปรียบเหมือนเราเข้าโรงเรียนอนุบาลใช่ไหมคะเราต้องเตรียมซื้อเสื้อผ้ารองเท้าเตรียมเข้าโรงเรียนเหมือนกันเลย ในราคาเพียง สองพันห้าร้อย บาทนะ เดี๋ยวเจอกันอาจารย์มีสอนนะคะ รับรอบละสิบท่านเท่านั้น แต่งเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็พาตั้งกล้องไลฟ์สด เราจะได้เพจที่สวยงามมากๆ อาจารย์จะจับคุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่เลยอาจารย์จะจับคุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่เลย และเป็นคนที่กล้าออกมาไลฟ์สด ด้วยความมั่นใจตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมอย่างนี้เลย เอาไหมคะ จากคอร์สราคาคนอื่นก็สอนหลักหมื่นนะ แต่อาจารย์ชวาลบอกว่าอยากมีเพื่อนอยากได้เพื่อนว่ะ สอนในเพียงราคา สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น รีบทักมาเลยอาจารย์รับแค่สิบท่านเท่านั้นนะคะ รอบละสิบท่านเท่านั้น